สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนนะครับ วันนี้ก็เอาข้าวมาตากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูทำนาแล้วนะครับ เข้าสู่ฤดูการทำนานะครับ นี่ก็เป็นข้าวสันปะตองนะครับ เป็นข้าวนาปังนะครับ เป็นข้าวพันธุ์นาปัง เพิ่งเก็บเกี่ยวไปได้ประมาณ1เดือนกว่าๆนะครับ อันนี้ก็เอามาทำเป็น พันธุ์ข้าวต่อเลยนะครับ ผมก็เอามาตากเป็นรอบที่2แล้วนะครับ รอบแรกก็เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็เอามาตากเลยนะครับ ตากประมาณ3วันนะครับ แล้วก็เก็บไว้พอถึงเวลาช่วง ใกล้จะหว่านข้าวนะครับ ก็เอามาตากเป็นรอบที่2นะครับ ก็ตากประมาณ 2-3 วันเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเอาไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็เอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหว่านในช่วงนาปีนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวสันปะตองนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่สวนด้วยนะครับ อายุสวนตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่8แล้วนะครับ เริ่มทำสวนตั้งแต่ กุมภาพันธ์พ.ศ. 2557 นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น อะไรนะครับ เป็น พันธุ์มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ มะนาวแป้นพิจิตร1ก็ปลูกพร้อมๆกับสวนเลยนะครับ อายุของต้นมะนาวก็8ปีแล้วนะครับ ก็ยังให้ผลผลิต ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ยิ่ง ตัดแต่งกิ่งนะครับ มันก็ ออกให้เราเรื่อยๆนะครับ ออกทั้งปีนะครับ พันธุ์นี้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ใช้ยาในการฆ่าแมลงเลยนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะครับ เป็นพันธุ์ที่ดูแลง่ายนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนี้ ก็จะต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่งั้นก็เอาไม่อยู่นะครับ เชื้อราก็มีเยอะนะครับมันนั้น พวกมะนาวนะครับ แต่พันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ เป็นพันธุ์ที่แข็งแรงทนทานต่อโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งนะครับ พันธุ์แป้นสีทองนะครับ ผมใช้ถุงกัน UV นะครับ ในการห่อ แบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่อกระดาษนะครับ พันธุ์แป้นสีทองนะครับ ก็อายุก็ประมาณ 7-8 ปีนะครับ ไล่เลี่ยกับอายุของสวนนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น อะไรนะต้นชะอมนะครับ แล้วก็ปลูกคู่กับต้นขนุนนะครับ เวลาแกงขนุนก็ใส่ชะอมไปด้วยนะครับ ขนุนก็เป็นพันธุ์ ทวายปีเดียวนะครับ เป็นพันธุ์แรดนะครับ อันนี้ก็ กินได้ทั้งสุกกินได้ทั้งดิบนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ เป็นพันธุ์ที่ออกง่ายนะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยพันธุ์พื้นบ้านนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ นี่นะครับ ลูกก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ รอให้มัน เหลี่ยมตรงกล้วยมันหมดนะครับ มันก็จะ สุกพอดีนะครับ เอาไว้ไม่นานนะครับ มันก็จะเหลืองนะครับ ผมจะเอาไว้แบบ แทบไม่ให้มันเห็นเหลี่ยมเลยนะครับ แล้วค่อยตัดลงมานะครับ ลูกก็จะใหญ่เลยนะครับ ถ้าใครรีบตัดนะครับ กล้วยมันยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ มันก็จะ ยังไงอ่ะ มันไม่สุกเต็มที่ มันลูกมันจะเล็กนะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ พื้นที่ของสวนนะครับ มีประมาณ3งานนะครับ เดิมก็เป็นพื้นที่นาทั้งหมดนะครับ2ไร่นะครับ ตอนทำสวนใหม่ๆนะครับ ก็ ใช้เงินประมาณ 13,000 บาทในประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รวมกับซื้อพันธุ์ พวกต้นไม้นะครับ เอามาปลูกด้วย ตายบ้าง แล้วก็ เป็นบ้างนะครับ อันไหนที่ตายก็เอามาปลูกใหม่นะครับ ปลูกวนซ้ำไปซ้ำมานะครับ อย่างเช่น ต้นมะพร้าวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเอามาปลูกเป็นรอบที่3แล้วนะครับ ถึงจะโตขนาดนี้นะครับ ช่วงแรกๆนี่ดินมันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าแมคโครนะครับ มันก็จะ ขุดดินชั้นล่างขึ้นมานะครับ มาเป็นคันนะครับ ทำให้คันดินนะครับ มันแข็งนะครับ มันเป็นหินเป็นชั้นทรายนะครับ มันแข็งมากนะครับ เวลาตอนนั้นตอนขุดใหม่ๆนะครับ ขุดยากมากเลยนะครับ ใช้จอบขุดไปมันก็มีไฟขึ้นมานะครับ เพราะว่าไปโดนก้อนหินนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ต้นชงโคนะครับ แถวบ้านเรียกว่าผักเสี้ยวนะครับ นะครับ ก็คล้ายๆ รสชาติก็ประมาณผักหวานนะครับ ใกล้ๆกับใกล้เคียงกับผักหวานนะครับ อันนี้ถ้าเราขยันแต่งกิ่งนะครับ ริบยอดริบใบนะครับ มันก็จะ ให้ยอดให้เราได้กินบ่อยๆนะครับ เหมือนกับต้นชะอมนะครับ ยิ่งเรา ถอดใบถอดอะไรมันออกนะครับ มันก็จะแตกยอดให้เรากินบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลำไยนะครับ ตอนนี้ลำไยเอามาปลูก3ต้นนะครับ ตอนนี้เหลือ1ต้นนะครับ เป็นพันธุ์อีดอนะครับ ก็ปลูกหลายรอบแล้วนะครับ ปลูกครั้งที่4ครั้งที่5แล้วนะครับ กว่าจะติด กว่าจะ ได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าดินมันไม่ค่อยดีนะครับ เป็นดินชั้นล่างนะครับ ดินชั้นบนก็จะเอาไปถมด้านหน้านะครับ ไปถมด้านหน้านะครับ มันก็ ดินด้านหน้าก็จะเป็นดินดำนะครับ เป็นดินชั้นบนนะครับ ส่วนดินชั้นล่างก็จะอยู่ แถวข้างหลังนี้นะครับ ตอนขุดตอนวางระบบน้ำใหม่ๆนะครับ โอ้โห มือแตก มือเป็น น้ำเลยนะครับ เป็นลูกแก้วเลยนะครับ มุมด้านหลังตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ ผมคิดว่าจะทำบ้านสวนอยู่ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงที่เพิงที่พักตรงนี้นะครับ หรือว่าจะไว้ข้างหน้าตรงที่เดินเข้ามาใหม่ๆนะครับ ตรงที่ผมนั่งเมื่อกี้นะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่ามุมไหนสวยนะครับ ก็พาชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ก็ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็น อะไรนะ น้อยหน่านะครับ พันธุ์เกษตรนะครับ น้อยหน่าหนังนะครับ อ๋อ นี่ด้วยนะครับ ใครมีวิธีบ้างนะครับ วิธีการที่ว่า ขยายพันธุ์กล้วยไข่นะครับ มัน เหมือนหวงพันธุ์นะครับ มันไม่ค่อยแตกหน่อนะครับ นานๆทีนึงนะครับ มันก็จะแตกหน่อแล้วก็โตทีละต้นทีละต้นนะครับ มันไม่ แตกกอเหมือนกับกล้วยน้ำว้านะครับ มันจะเป็นพันธุ์ที่หวงพันธุ์มันมากนะครับ หวงเชื้อมันนะครับ อันนี้ผมก็แยกหน่อนะครับ จาก ต้นข้างหน้านู่นนะครับ เอามาปลูกด้านหลังนะครับ มันถึงจะโตขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่แยกกอแยกหน่อมันมาปลูกนะครับ มันก็จะเล็กอยู่เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ต้องแยกกอแยกหน่อออกมาอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ขุดเองนะครับร่องตรงนี้นะครับ ประมาณ1วานะครับ ความกว้าง ความยาว10เมตรได้นะครับ ผมวัดระยะแบบคร่าวๆนะครับ วัด9เอานะครับ19นะครับ ความลึกก็ประมาณ1เมตรนะครับ ว่าจะทำ เป็นที่ บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับ ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ หลังจากที่ปลูกข้าวตรงนี้นะครับ เสร็จนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรทิ้งมาเป็นเกือบปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเข้า ช่วงฤดูทำนาอีกรอบแล้วนะครับ ผมก็ขุดได้ประมาณ2ร่องนะครับ แล้วก็ร่องนี้ยังขุดไม่เสร็จนะครับ ขุดได้ประมาณ 50% นะครับ ความลึกยังไม่ได้นะครับ ขุดประมาณ3ร่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งพันแป้นสีทองนะครับ ที่ผมได้ นำกิ่งนะครับ ที่ผมได้ ทำการตอนกิ่งเอาไว้นะครับ เอามาปลูกข้างหลังด้วยนะครับ ก็ค่อยๆขยายนะครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ จากพื้นที่2งานนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น3งานนะครับ พื้นที่สวน ฝรั่งพันแป้นสีทองนะครับ มันก็จะลูกใหญ่นะครับ ลูกหนึ่งก็ 7-8 ขีดได้นะครับ2ลูกก็โลกว่านะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันลูกมันโตเยอะเกินไปนะครับ ก็ ไม่ต้องเด็ดลูกทิ้งนะครับ ปล่อยให้มัน ออกตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าลูกมันก็จะเล็กนะครับ เมล็ดมันก็จะเยอะนะครับ อันนี้ผมเอามาปลูกนี่มันไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ มันไม่แน่ใจว่าเป็นลูกว้าแดงหรือว่า เป็นต้นอะไรนะเขาเรียกมะปรางหวานนะครับ ไปเอาต้น มันออกใต้ต้นมะปรางนะครับ แล้วก็ เอามาปลูกนะครับ พอดูไปดูมามันก็เหมือนกับลูกว้าแดงนะครับ แถวบ้านก็เรียกว่าต้นมะห้านะครับ ดูใบดูอะไรมันก็คล้ายนะครับ หรือว่า มีใครกินแล้วก็เอาเมล็ดมันนะครับ เอาไปโยนใส่ใต้ต้นมะปรางหรือเปล่านะครับ ก็แปลกดีนะ เอาใต้ต้นมะปรางหวานมานะครับ แล้วก็ มันออกกลายเป็น ต้นลูกหว้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอมันดูตอนมัน ออกผลนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นลูกอะไรกันแน่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นขนุนนะครับ เป็นพันธุ์อะไรนะ อะไรทองทอง จำชื่อไม่ได้นะครับ มันไม่ค่อยโตนะครับ ต้นนี้นะครับ น่าจะเกี่ยวกับดินด้วยนะครับ ให้ผลผลิต ครั้งเดียวนะครับ ได้กินแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับ ดินมันไม่ค่อยดีนะครับ ดินด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นน้อยหน่านะครับ ก็ได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับ ก็มี ลูกให้แล้วนะครับ นี่ น้อยหน่าหนังนะครับ นี่พันธุ์เกษตรนะครับ ไปขอพันธุ์จาก พี่หนานเป็งมาแล้วเด้อนะครับ ไปขอเขามานะครับ เอามาปลูก ได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ปล่อยหญ้ารกมากเลยนะครับ อ๋อ ด้านหลังขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น แปลงนาพื้นที่แปลงนาก็จะเหลือ อยู่ประมาณ1ไร่กับอีก1งานนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้เขาก็ ไถกบไถ ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ของผมก็ยังไม่มีรถไถมาไถให้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นมะพร้าวนะครับ ปลูกเป็นรอบที่4นะครับ ถึงจะโตนะครับ ว่าจะหาเกลือมาโรยนะครับ หรือว่าจะทำเป็นกระบอกนะครับ ตัดกระบอก ท่อ PVC นะครับ 3-4 นิ้วเอามาวางฝังดินไว้ แล้วก็เอา เกลือนะครับ เอามาใส่นะครับ นี่นะครับ มันก็เริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็มีอีก ต้นหนึ่งนะครับ ให้ผลผลิต ได้กินครั้งเดียวอยู่นะครับ นี่นะครับ ต้นมะขามป้อมนะครับ ลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ แต่ปีนี้ยังไม่ให้ผลผลิตเลยนะครับ ปีก่อนให้ผลผลิตลูกใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็ปลาออกเมื่อกี้นี้ ปลาน่าจะเป็นปลาสวายนะครับ ที่พ่อตาเอามา ปล่อยไว้นะครับ ก็พามาดูสวนนะครับ มาดูรอบๆนะครับ เดี๋ยว เราไปดูฝรั่งกันครับ ไม่รู้ว่ามีต้นที่ มีลูกที่จะให้ เด็ดเอาไปกินบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เอาข้าวมาตากนะครับ ก็ พามาดูสวนมาชมสวนไปด้วยกันนะครับ นี่อันนี้ผมก็ ตอนกิ่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวละ นี่นะครับ ออกรากแล้วนะครับ ตอนกิ่งเอาไว้นะครับ อึ๊บ ออกรากแล้วนะครับ เหลือเอาไปชำนะครับ เอาไปชำก่อนนะครับ รอให้มันรากมันเยอะแล้วก็ค่อยเอาไปปลูกด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ผมเอาไว้เยอะนะครับ ก็ ลูกมันเลยลูกเล็กนะครับ ประมาณลูกละ2ขีด3ขีดได้นะครับ ถ้าไว้ น้อยๆนะครับ ลูกมันก็จะใหญ่นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ลูก เต็มกำปั้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ประมาณ2ขีด3ขีดได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มันก็จะ รสชาติมันก็จะ จืดๆหน่อยนึงนะครับ ต้องเอาไป กินกับ น้ำพริกนะครับ กินน้ำพริกจิ้มเอานะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะ ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ได้หรือยัง น่าจะได้ละเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะไปตัดหญ้าต่อนะครับ ตัดหญ้าที่ทุ่งนานะครับ ตัดหญ้าเตรียมแปลงดินนะครับ แปลงนานะครับ เตรียมดินไว้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเอาไว้ติดๆกันนะครับ ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ลูกเล็กมากเลยนะครับ เมล็ดมันก็จะเยอะนะครับ เนื้อมันมีน้อยนะครับ ว่าจะหาอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ มาปลูกนะครับ พันธุ์แบบเมล็ดน้อยนะครับ เป็นพันธุ์ต่างประเทศนะครับ นี่ลูกนี้ ลูกนี้นะครับ เห็นไหมลูกนี้นะครับ ลูกนะครับ ลูกนี้ลูกใหญ่เลยนะครับ ไว้แบบลูกเดียวลูกเดียวแบบนี้นะครับ ลูกมันก็จะใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไซส์ประมาณ 6-7 ขีดได้นะครับ เกือบโล โลเลยนะครับเนี่ย โอ้ ถ้าเก็บช้านะครับ ผิวมันก็ จะไม่สวยนะครับ มันจะช้ำนะครับ ต้องเก็บให้ถูกเวลาด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวเอามาดูนะครับ ลูกนี้นะครับ นี่ ไม่ต้องห่อกระดาษนะครับ ต้นทุนต่อถุงก็ประมาณ 30 สตางค์นะครับ ถ้าเรามาคำนวณค่าแรงค่าอะไรเราแล้วนะครับ มันก็ น่าจะคุ้มอยู่นะครับ ดีกว่าเรามาห่อกระดาษนะครับ แต่ต้องเก็บให้ถูกเวลานะครับ ไม่งั้นก็ลูกมันก็จะเสียไปเลยนะครับ ลูกมันก็จะช้ำนะครับ ถ้าเก็บช้านะครับ นี่ ลูกสวยเลยนะครับ ว้าว ลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ ลูกนี้ นี่ มีลูกใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ไซส์ประมาณ 7-8 ขีดได้นะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่นะครับ นี่นะครับ เจอลูกนี้อีกหนึ่งลูกนะครับ ลูกนี้ก็น่าจะประมาณ 5 ขีดได้นะครับ ถ้าเก็บช้าก็เสียไปเลยนะครับ ต้องเก็บให้ถูกเวลาด้วยนะครับ ต้องขยันมาดูนะครับ ไม่งั้นก็กินไม่ได้นะครับ กินได้อยู่ครับ แต่ว่าผิวมันไม่สวยนะครับ ขายไม่ได้นะครับ ลูกนี้อีกลูกนึงน่าจะ ได้แล้วนะครับ 2 ลูกนะครับ 2-3 ลูก จะแกะดูก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอ้ สวยสวยสวยนะครับ ลูกนี้ นี่ นี่อีกนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ละนี่ ลูกนี้ได้หรือยังลูกนี้เขียวอยู่นะครับ นี่แกะดูนะครับ นี่ก็ได้ 7-8 ลูกแล้วมั้งครับ โอ้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาไปล้างนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเก็บช้านะครับ ด้านล่างมันก็จะเริ่มช้ำนะครับ นี่ อันนี้ก็2ลูกนี้ก็คือ2ลูกนี้ก็เกือบกิโลแล้วนะครับ นี่ ลูกใหญ่มากๆครับ นี่ เดี๋ยวแกะลูกนี้ดู ถ้าต้องเก็บให้ถูกเวลาด้วยนะครับ ถ้าเก็บช้านะครับ มันก็จะ ผิวไม่สวยขายไม่ได้นะครับ ขายได้อยู่แต่ว่าราคาก็จะตกนะครับ ปีที่แล้วผมขายกิโลละ20นะครับ แถมไปก็กิโลกว่าเกือบกิโลครึ่งเหมือนกันนะครับ ปีนี้ก็ ขอขึ้นราคาหน่อยนึงนะครับ เป็น กิโลละ25นะครับ4โล100นะครับ นี่เอาไปล้างก็ใช้ได้นะครับ นี่ ข้างหน้านู้นอีกนะครับ นี่ ลืมเก็บมะนาวนะครับเอามะนาวไปด้วยนะครับ นี่นะครับ อายุก็8 ปีแล้วนะครับ ต้น มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ วิธีการเก็บนะครับก็ไม่ยากนะครับ ผิวที่เรียบๆนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ผิวไหนที่มันหยาบๆก็ยัง ใช้ไม่ได้นะครับ น้ำมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ลูกไหนที่ผิวเรียบนะครับ ผิวสวยผิวเนียนนะครับ นี่นะครับ ลูกนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ บีบได้แล้วนะครับ ผิวเรียบแล้วนะครับ มะนาวจะถูกจะแพงนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ซื้อมาครั้งเดียวก็ ใช้ได้นานนะครับ มันตัดแต่งกิ่งทำสาวนะครับ มันก็จะให้ผลผลิตทั้งปีนะครับ ใครที่ว่ามะนาวอยู่ได้ 3-4 ปีนะครับ เดี๋ยวผลผลิตมันก็จะไม่มีนะครับ ไม่ใช่นะครับ เรา ต้องขยัน แต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งทำสาวนะครับ ไปทีละต้นทีละต้นนะครับ หมุนเวียนกันไปนะครับ ลูกไหนที่ผิวเนียนๆนะครับ ผิวเกลี้ยงๆนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ ผิวเนียนแล้วนะครับ กล้องมันยัง ไม่โฟกัสนะครับ โฟกัสยัง นี่อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอ้มันจะหลุดมาทั้งสองนะครับเอาแค่ลูกเดียวพอนะปล่อยอีกลูกนึงให้มันใหญ่นะครับ ผิวที่มันเขียวๆนะครับ ที่มันเป็นผิวขรุขระนะครับ ก็ปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ เอาไป ทำ ส้มตำนะครับ นี่ ผิวเกลี้ยงๆนะครับ นี่ผิวเกลี้ยงๆเนียนๆนะครับ ถ้าผิวมันยังขรุขระอยู่นะครับ น้ำมันก็น้อยนะครับ บีบยากนะครับ บีบไม่ค่อยมีน้ำนะครับ บางทีก็เก็บไม่ทันนะครับ ก็ ไม่ได้มา ดูนะครับ อยู่ในช่วงกักตัว10 กว่าวันได้นะครับ นี่อันนี้มันสุกไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันตกกลายเป็นปุ๋ยไปนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ต้นมะนาว แล้วก็ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ สวนของผม ตอนนี้ก็เป็นอินทรีย์แบบ 100% นะครับ นี่อันนี้ผิวเกลี้ยงผิวเนียนเลยนะครับ นี่ ไว้ผมชอบ กินพวก สามรสนะครับ อาหารประเภทสามรสนะครับ นี่ พวกยำพวกส้มตำนะครับ ชอบนะครับ กินแล้วรู้สึกมีแรงมีพลังนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ พยายามปลูกอะไรที่เรากินนะครับ กินในสิ่งที่ปลูกนะครับ ปลูกในสิ่งที่กินนะครับ ก็จะช่วยประหยัด เงินในกระเป๋าเราไปได้เยอะนะครับ ต้นฝรั่งนี้ก็ คุ้มเลยทีเดียวนะครับ ปลูกมา ได้ขายแล้ว ได้เงินหลายบาทแล้วนะครับ ขายฝรั่งก็แพงกว่ากิโลนึงก็แพงกว่าราคาข้าวอีกนะครับ ราคาข้าวกิโลละ 6 7 8 บาทนะครับ บางทีไม่ค่อยคุ้มกับการดูแลแล้วก็ค่าปุ๋ยนะครับ ต้นทุนสูงมากนะครับ แต่ฝรั่งนี้ถ้ามีเยอะๆนะครับ ขายง่ายขายคล่องมากเลยนะครับ แถวๆบ้านนะครับ ปลูกได้ต้องขายให้เป็นนะครับ ปลูกแล้วขายไม่เป็นขายไม่ได้ก็ ปลูกไว้พอกินพอนะครับ ถ้าปลูกเยอะแล้วขายไม่ได้ไม่กล้าขายนะครับ ก็ เท่ากับว่าเราเอาทุนมาจมนะครับ ปลูกแล้วก็ต้องขายให้เป็นนะครับ ต้องกล้านะครับ ช่วงใหม่ๆก็ไม่ค่อยกล้าอายนะครับ ช่วงหลังๆก็ พอได้ขายบ่อยๆนะครับ ก็ เริ่มชินนะครับ ก็ขายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศอื่นๆมาให้ดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอไปตัดหญ้าที่ทุ่งนานะครับ เตรียมพื้นที่ทำนาปัง เอ้ย ทำพื้นที่ทำนาปีกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ